ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 31 เดือนตุลาคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในอพยพบทที่ 3 ข้อที่ 5 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า พระองค์จึงตรัสว่า อย่าเข้ามาใกล้ที่นี่ ถอดรองเท้าของเจ้าออกเสีย เพราะว่าที่ซึ่งเจ้ายืนอยู่นี้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน 1 โครินธ์บทที่ 6 ข้อที่ 19 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ท่านไม่รู้หรือว่าร่างกายของท่านเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งสถิตอยู่ในท่าน ซึ่งท่านได้รับจากพระเจ้า ท่านไม่ใช่เจ้าของตัวท่านเอง และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน ยอห์นบทที่ 7 ข้อที่ 38 39 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ผู้ที่วางใจในเราตามที่มีคำเขียนไว้แล้วว่า แม่น้ำที่มีน้ำธำรงชีวิต จะไหลออกมาจากภายในผู้นั้น สิ่งที่พระเยซูตรัสนั้นหมายถึงพระวิญญาณ ซึ่งผู้ที่วางใจในพระองค์จะได้รับ เหตุว่ายังไม่ได้ประทานพระวิญญาณให้ เพราะพระเยซูยังไม่ได้ประสบเกียรติกิจ อาเมน และถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงเรียนรู้ที่จะฟังเรา แม้ในขณะที่เจ้ากำลังฟังผู้อื่นอยู่ เมื่อมีใครเปิดใจพูดคุยกับเจ้า เจ้าก็กำลังยืนอยู่ที่ศักดิ์สิทธิ์ และจำต้องได้รับความช่วยเหลือจากพระวิญญาณของเรา ให้ตอบสนองอย่างเหมาะสม จงทูลขอให้พระวิญญาณคิดผ่านเจ้า ใช้ชีวิตผ่านเจ้า รักผ่านเจ้า ลูกเอ๋ย เรามีชีวิตอยู่ในเจ้า ซึ่งเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ การที่เจ้าตอบสนองต่อผู้อื่น โดยไม่พึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ ก็เหมือนกับการยื่นขนมปังแห้งๆให้แก่เขา แต่เมื่อพระวิญญาณได้ช่วยเหลือเจ้าในการฟัง และได้ใส่ถ้อยคำให้แก่ปากของเจ้า แม่น้ำที่มีน้ำดำรงชีวิต ก็จะไหลออกมาจากเจ้าไปสู่ผู้อื่น ลูกที่รักของเรา จงเป็นเหมือนสายน้ำแห่งความรักความชื่นชมยินดี และสันติสุข โดยการฟังเราในขณะที่เจ้ารับฟังผู้อื่น อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
ที่เราจะลุกขึ้นยืนออกเดินตามบัญชาแม่ทัพของเรา พระเยซูทรงเป็นแม่ทัพผู้เกรียงไกร จะทรงนำเราไป เพราะนี่คือเวลาของพระองค์ เพราะนี่คือเวลาของพระองค์ มองจงมองที่กว้างไกลออกไป สีทองของทุ่งนาสุขใส พร้อมแล้วเพื่อพวกเราทำการ